ครับผมสวัสดีครับวันนี้สำหรับช่องวุฒิชัยฟาร์มปลานะครับ พาท่านผู้ชมมาชม ปลานิลนะครับปลานิลในบ่อดินในบ่อซีเมนต์นะครับ บ่อ นำมา เก็บกักไว้ในบ่อซีเมนต์เพื่อทำการเพาะไข่ปลานะครับ เป็น โปรเจกต์ใหม่ของทางฟาร์มเราครับตอนนี้คือการทำปลานิลแปลงเพศครับ ตอนนี้ นำพ่อแม่พันธุ์ปลา นิลมาลงในบ่อซีเมนต์ได้แล้วนะครับประมาณ 1,000 ตัวนะครับ โดยแบ่งเป็นเพศผู้กับเพศเมียนะครับอัตราส่วน ผู้1ตัวต่อตัวเมีย2ตัวนะครับ ผลผลิตล็อตแรกๆครับ เมื่อวานนะครับทำการเพาะไข่ปลานิลครับตอนนี้พามาชมครับกระบวนการ ในการ ทำการนำไข่ปลานิลที่เพาะได้มาลงกลวยเพาะฟักครับ ไข่ระยะที่1นะครับนำมาใส่กลวยไว้ครับ แต่ละกลวยก็จะแบ่งออกมา เป็น ไข่ของแต่ละระยะนะครับโดยปลานิลแบ่งออกเป็น5ระยะนะครับสำหรับไข่ปลานิล ระยะที่1ก็จะมีลักษณะสีเหลืองนะครับ สีเหลืองอ่อนๆถ้าเป็นระยะที่2ก็เริ่มจะ สีแก่ขึ้นนะครับสีเหลืองแก่ๆขึ้น ระยะที่3ก็เริ่มเห็นตาแล้วนะครับเริ่มมี ตาสีดำๆนะครับ ในเมล็ดในเม็ดไข่นะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในขั้นทดลองอยู่นะครับสำหรับลูกพันธุ์ปลานิลของเรา ระยะที่4ครับเริ่มจะเป็นตัวแล้วนะครับ ผ่านไป ประมาณ4วันถึง5วันนะครับก็จะเป็นระยะ ที่5นะครับคือระยะ เป็นตัวแล้วพร้อมอนุบาล ให้ฮอร์โมน ต่อในบ่อดินนะครับ โดยในบ่อดินเราก็จะกางกระชังไว้นะครับเพื่อ ทำการให้อาหาร วันละ 4-5 คาบนะครับ แบ่งระยะ เวลาการให้เว้นระยะเวลา2ชั่วโมงนะครับ ของแต่ละวัน ไข่ขาวๆนี่คือเป็นไข่เสียนะครับ ถ้าได้ระยะ ที่ 4ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับตอนนี้ ผลผลิตล็อตนี้น่าจะไม่ต่ำกว่า 50,000 ตัวนะครับ โดยคร่าวๆไว้ พามาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไข่แต่ละระยะนะครับ ความแตกต่างครับ ดูใกล้ๆนะครับ ถุงไข่แดงยุบก็จะ เป็นระยะที่ 5 นะครับ ตอนนี้ถุงไข่แดงยังไม่ยุบ ระยะที่ 3 ครับ ถุงไข่แดงยังไม่ยุบนะครับ ครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หวังว่าท่านที่เข้ามาดูจะได้รับความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับ การเลี้ยงปลานิลครับ การ แปลงเพศปลานิลนะครับ เกษตรกรท่านใดสนใจลูกพันธุ์ปลานิลครับ ติดต่อมาได้ครับที่เพจวุฒิชัยฟาร์มปลาจังหวัดอำนาจเจริญครับ มีพร้อมให้บริการท่านนะครับ ขอบคุณครับ